ใส่เหรอ
เออมันแปลไทยว่าใส่เว้ย มาละมาละ
โคตรมืดอ่ะไอ้เหี้ย
มืดจัดเลย
ต้องเปิดเสียง
เข้าไปแบบผู้เล่นสองคน
เออ
ห้องสองคนอยู่ไหน
ไปกันสองคนนี่ไงเฮ้ยยังเต็มอยู่
reset กด reset
ไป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 
นี่ <laughs>
ไปเพื่อนเดี๋ยวกูจะ เป็นตัวนำเอง
ได้เลยเพื่อน กูไม่นำหรอก กูเป็นตากล้อง
แต่กล้องต้องนำไม่ใช่เหรอ
<laughs> เพื่อไฮไลท์ที่ดี
ไม่เอา
<laughs> เฮ้ยไม่น่ากลัวหรอก แต่มันก็ไม่น่ากลัวจริงๆมั้งนะ โคมไฟ
ระวังเกมมี jump scare โปรดใส่หูฟังเพื่ออรรถรสใส่หูฟังแล้ว
ใส่หูฟัง โอเค ความจริงที่ผิดพลาด
ภาวนาแป๊บ
กรุณาและเปิดปิด โอ้ยเฮียมันกูไม่อยากจะอ่านแปลไทยมันเลย
แป๊บนึง
คุณได้เข้าร่วมประสบการณ์กับเอเรียว เสีย ใครเป็นอะไร
โอ้
เฮ้ยหรอ
แล้วกูอยู่เฮ้ย
อะไรอะไร มึงอะไรวะ กูตื่น
กูตกใจมึงอะ
เออเฮ้ยเตียงเฮ้ยหลับได้
เฮ้ยกูยังไม่ทันหลับเฮ้ยมึงดูนี่
อะไรอ่ะ
กระจกเฮ้ยเกมมันทำมาดีอ่ะเนี่ย
เออ อันนี้หน้าหน้าพ่อใคร
น่าจะเล่นตอนกลางคืนได้นะจริง
จริง
นอนก่อน
ไฟส่องอ๋อเปิดปิดไฟ
ไม่นอน
แล้วประตูเปิดได้ไหม
นอนแล้ว เจอกัน
อ๋อ หรือว่ามันต้องการให้เรานอน นอนไม่หลับในคืนอื่นๆ และครั้งนี้ไม่มีความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยคืออะไร คืออะไร คือกู แปลก
เออ พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ไหน ที่นี่คืออะไร ประตูพวกนี้
อยากรู้อยากเห็น
เปิด เปิด เปิดไม่ได้ โคมไฟ
ไม่ช่วยอะไรเลยไฟมันไม่ไม่สว่างเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย ตะเกียงเจ้าพายุสมัยเก่า ประตูแดง เด่นกว่าคนอื่นใช่แน่ๆ เปิดกันเลย อึ๊บ มันมีอะไรอยู่ข้างหลังประตูด้วยนะ ใช่ไหม เออ ใช่จริงวะ
ว้าว
<laughs>
กูกลับกูกลับเลยไหม เดินกลับเลย
มันน่าเราน่าจะโดนล็อกแล้วแหละ ไอไปตามเส้นทาง อ๋อ ออกนอกเส้นทาง
เออกูออกนอกเส้นทางกูตายไปวะสงสัยนะ เอ้ยมันวิ่งกันด้วยว่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่ดีเลยเกมนี้มันวิ่งได้อ่ะ
ออกไป อะ มีระบบวิ่งเลย
อ่ะมึงลองเดินไปกูวิ่งตามนะ
ชิบหายแล้วกูไม่มีปุ่มวิ่ง
อ่าเตรียมตัว เฮ้ย
My God ฮะ
who this who that อันใครอ่ะ
ถามคนที่อยู่หน้า
ฮัลโหล
โอ้โห ทำไมคุณสูงอย่างนี้นี่ เฮ้ย หน้าตาเหมือน Slender Man เลย ใช่ใช่ไหม พูดคุยกับมันสิ
นั่งตรงนี้แหละ
แล้วทำไมกูต้องพูด <laughs> เป็นคำคำ คุณเป็นใคร คุณมาทำอะไรที่นี่ นี่ไม่ใช่ความฝันของคุณ ฉันอยู่ที่ไหนและคุณช่วยฉันได้ไหมเหรอ ใช่ ฉันช่วยคุณได้
กูโดนขังว่ะ
ผมแนะนำให้คุณไปเที่ยวงานคาร์นิวัลที่นั่นเต็มที่ อ่านไม่ทัน แต่คุณจะต้องซื้อตั๋วเข้าไปได้ ฉันจะซื้อตั๋วได้อย่างไร เอาเราถามวะไอ้เหี้ย ฉันจะให้คุณหนึ่งถ้าคุณทำอะไรบางอย่าง กูอ่านไม่ทัน
นี่นี่ไปโซนอ๋อเก็บวิญญาณมา
ฉันต้องการให้คุณเก็บสามวิญญาณเฮ้ย เก็บวิญญาณ
เฮ้ยช่วยด้วย
ยอดเยี่ยม กลับมาหาฉันอีกครั้ง โอ้ โอเค สรุปว่าเราอยู่ในความฝันวะ
นั่นนั่นอย่ากูนั่งรอนะ
นั่งรอก็เฮียเลย กูจะไม่ยอมไปเผชิญคนเดียว อ่ะกูนั่งได้ด้วย <laughs> ออกไง กระโดด
เก็บวิญญาณ
วิ่ง นั่นไงงานคาร์นิวัล ใช่ไหม
แล้วเก็บวิญญาณยังไง
เก็บวิญญาณ
อ่ะ
ไอ้ cutscene
เฮ้ย
โอ้โหเฮีย
กูเจอแล้วไอ้เหี้ย กูว่ากูเจอแล้ว
เจอ <laughs> เจออะไร วิญญาณเหรอ
เออเจอวิญญาณแล้ว
งั้นเราไปหาวิญญาณกัน เป็นยังไงไฟสว่างแล้ว
เฮ้ยมึงเห็นปะอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ เดินเข้าไปหาได้ไหม
ได้ ได้เลย เดินเข้าไปแบบ พูดคุยและคุยกับ อ่ะ คุยไม่ได้
ทำไมตัวสูงจัง
ทำไมตัวสูงจัง คุยไม่ได้ เอ้า
เออ
เออ เดี๋ยว
จะรอได้ไหม
ชวนคุยดีๆ ไม่ชอบ หลอกกู หลอกกูอย่างงี้เออ
มึงก็โดนเหรอ
จำสแกร์เฉยเลย
โดนโดนโดนคู่เฮียโดนคู่
ไอ้ชดีนะผีมันไม่น่ากลัว อ่ะ มีอีกตัวหนึ่ง อ่ะ คุย แล้ว
เล่นได้ไหมเฮ้ยนี่ไง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะตุ๊กตาเออได้ achievement
เฮ้ย ได้ด้วยเหรอ
อืมได้ achievement
อ๋อ achievement ตรงนั้นเดินไปไม่ได้เหรอ อ่า กำแพงล่องหน
อ๋อเจอละ อ๋อจะเป็นลูกกลมๆโง่ๆขาวๆอ่ะ
ลูกกลมๆโง่ๆขาวๆเลย
เออมันมีแสง
แล้วแล้วนั่นอะไรวิ่งอยู่วะน่ะ อ๋อมึง <laughs> ไอ้กูตกใจ ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เอ๊ะ ไอ้ตรงนี้เหมือนล็อบบี้เลยวะ ถ้าเข้าไปจะเจออะไร
เจอผีไง
โตตอบ ไม่กลัว
เอ้า
อ่ะฮะ
อินเทอร์แลก
คืออะไรแค่นี้เหรอไปดีกว่าน่าเบื่อ มันจะชอบพูดอย่างนี้ไอ้ผีสองตัว เดินชน โอ้โหผีสองตัว
โอ้ เอ้าไปไม่ได้ เฮ้ยนี่ไงเจอละ
เออ <laughs> กูเดินหาตั้งนานไม่เจออะไรเลย โอ้ยผีเยอะจังวะ
อืม
อีกดวงเดียวใช่ไหม
อืมเนี่ย
มันจะเป็นก้อนดวงวิญญาณเหรอ
มันจะเป็นกลมๆเล็กๆขาวๆเรืองแสงอ่ะ เนี่ยเจอละ อ่ะ
What ทำไม
กูสนไง
กูเดินตั้งนาน
สนไงกูอะ
ความซน มันว่าไงมั่ง
วิ่งไม่ได้เหรอ วิ่งไม่ได้จริงเหรอวะ
ฮะ
วิ่งไม่ได้จริงเหรอวะ
เออวิ่งไม่ได้ พูดคุย อ่ะ thank you ซื้อตั๋วนี้และระวังด้วย มันให้ตังค์เราไปซื้อตั๋วแล้วอะ ใช่ไหม
มันได้ตังค์แล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่มันให้ตั๋วไม่ได้ให้ตังค์
อ๋อ
ใช้ตั๋วเข้าเต็นท์อ๋อไอ้เต็นท์น่าเบื่อนั่นโอเคโอเค
เออ วิ่งสิเพื่อนวิ่ง
วิ่งกระโดดอย่างเดียว กระโดดอย่างลำบากเลย
วิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยทำไมกูไม่มีปุ่มวิ่ง ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราชะตากรรมนี้
ไอ้เหี้ยชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง
เฮ้ยกูเหยียบหัวได้เลย
ฮะเหยียบหัวผีโอ้ย
เฮ้ยมันเคลื่อนที่ได้ด้วยเว้ยเฮีย
เคลื่อนที่ได้
มันมันมันห่างอ่ะเมื่อกี้มันมัน กี้มันขยับอ่ะ
เออ
มันขยับออกห่างกันอ่ะนี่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 ผักผัก
เฮ้ย
ผักผักผัก
ผัวเมียกันเปล่าค่นี้
ผักผักูผักผัก
ผัก
เอ้ยไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่ไกลๆเว้ย
ไอ้เหี้ยผีเกย์ไปดีกว่า
ไปไปไป
โอ้ย ฮึบ เข้าไปแล้วเหรอ อ๋อต้องกดเข้าทีละคนด้วย ฮึบ มันคืออะไรวะละครสัตว์
ดูรอบเป็นมันมันคือ โรงละครอ่ะ
อืม ไอ้ที่มันจะมีคนโดนขึงอยู่ตรงนี้แล้วก็ปามีดปะ
มันก็จะ เออประมาณนั้นแหละแล้วก็จะมีคนพวกแบบ
ตรวจสอบ
พวก เดินมันเส้นอะไรเงี้ย
โอ้โห
เออ
ยังกับกูจะอ่านออกเอ๊ะนี่ไงตัวตลก แสดงว่าเรากำลังจะโดนใช่ไหม
ดูไม่ตลกเลย
คุณไม่ได้อยู่ที่นี่ เออใช่คุณจะทำเป็นข้อเสนอที่ดีสำหรับอ๋อมีข้อเสนอให้เราวะ อย่ากังวลเลยความตายของคุณ
อ่าชิบหายแล้ว
ไอ้ เหี้ย
Find the way
ไฟ
Find a way to escape ชิบหาย
เป็ด เหี้ย
ชิบหายของแท้
ชิบหาย แล้วเราต้องทำไงอะ
หาทางออกเนี่ย
ทางเดิมมันคงออกได้แหละ
มันต้องออกได้ดิเราเข้าเราเราเข้ามาได้ไงอ่ะ มันบอกว่าให้ให้หาทางออกอ่ะเฮียมันไม่ใช่เรื่องดีเลย
เออ เอ่ม ถ้าเข้าอีกทางก็ออกอีกทาง
ก็คงออกทางนี้แหละเนี่ย
โอเค ออกได้ไหม ใส่
ใส่ โอ้แย่แล้วเพื่อน
อืม
วิ่งได้ยังอ่ะ
The Lizard Man ท่อระบายน้ำมาเป้ล่า
โอ ได้ยินเสียง
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ใครฝนเล็บ
มันคือตัวที่มันจะมาไล่เรานี่แหละดูทรงแล้ว
อย่าบอกว่าเฟรดดี้ครูเกอร์ วัตถุประสงค์ หาและวางที่ซ้ำคืออะไร ทำซ้ำ กะโหลกศีรษะ ไอ้เหี้ย
แล้วใครตก
กูต้องไปหากะโหลกพ่อใครมาใส่อีก
เฮ้ย
อะไร
อะไรวะ
โอเค ไอ้นี่มันคือคุกแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่เราก็เราน่าจะโดนไล่จากตรงนี้แหละและพวกประตูพวกนี้น่าจะเอาไว้หนีอ่ะดูทรงละน่าจะเอาไว้หลบเพราะงั้นเปิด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 ทิ้งไว้ก่อนดีกว่าวะ
<laughs> กูเกรงว่า
เฮ้ยประตูบานนี้เปิดไม่ได้
ที่ผ่านละกูไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว มัน
เฮ้ยไปทางไหนดีวะซ้ายขวา
ขวาก่อน
แต่กูว่าทางซ้ายน่าไปกว่าวะ
โอเค ไปก่อน โอ้ เสียงอะไรน่ะ
อ่าไปแล้ว
อะไร <laughs> อะไรวะ มัน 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 อ๋อ มันยังไม่มีอะไร
ตามหลังแล้วผีมัน
ผีมัน
สูงเท่าประตูปะ
ใช่เหรอ
ไฟมันกระพริบไหมมันต้องมีอะไรบอกกันบ้างแหละไปทางไหนอะ
เออ ขวา
อ้าวไปไหนอะ
ขวาขวา ขวา ขวา
มันมีประตูมีประตู
ขวา
เฮ้ย
มันมันกูวิ่งไม่ได้โอ้กูโดนไอ้เหี้ย
ประตูหนีเลย
ไอ้สัส
ประตูหนีเลย
โอ้ยกูโดน มึงรอดไหมเฮ้ยมึงรอดเหรอไอ้เหี้ยเป็นประตูตีหน้ากูเลยสัส
ประตูหนีเลยกู
โอ้ย กูกูกูกินลั่นเลยสัส อยู่ตรงไหนเนี่ย
อ่ะ
โอ้
ไปเกินไหนวะเพื่อน
เออมีเกิดอยู่ เฮ้ยไม่จำกัดนะเนี่ยเกิดหรือเปล่า
ต้องการเกิดไหม
ไม่น่านะมันไม่ขึ้นมาบอกอะไรเลยอะ
เดินเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
มันเดินไปไหน
เดินไปทางขวาเดินไปทางที่มึงเจออะ ได้ยินเสียง
เหรอแสดงว่ามันอยู่ทางนั้นงั้นกูจะไม่ไปอีกแล้ว โคมไป
เฮ้ยเพื่อนเปิดประตูรออยู่รีบเข้ามา
เชี่ยกูกูเสียวมากเลยกูไม่อยากจะเดินต่อ
ทำไมนายวิ่งไม่ได้อ่ะเพื่อน
<laughs> วิ่งไม่ได้
เพื่อนรออยู่เพื่อนรีบวิ่งมา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
นึกถึงตอนเล่น Mimic ช่วงแรกๆเลยหนุกนี้แหละ
เออแต่ว่าถ้าผีมันไม่เข้าประตูก็คล้ายๆเกมไออยู่นะ
อืม
ผีไม่เปิดประตู
Mimic ก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันไม่เข้าหรือมันไม่หรือว่ากูปิดจริงๆน่าจะเข้าประตูได้นะถ้าเกิดไม่ปิดประตูอ่ะเพราะว่าประตูมันสูงเท่ากับตัวตัวผีเลย
เชี่ย อยู่ อยู่ทางไหนอะต้องไปทางไหน
ทางขวาไงจำได้ปะ
เออทางมันไม่เหมือนเดิมอะ หรือว่ากูเข้ามาผิดทางวะ
ทางไม่เหมือนเดิมคือยังไงวะ
โอเคกูเข้าประตูมากูกลัวมากเลย
มันกำลังเดินไปหาเว้ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้หัวใจ
มันกำลังเดินไปอ้าวมันกำลังเดินไป
ใช่เหรอมันอยู่ตรงไหน อึ๊บอึ๊บเข้า
เฮ้ยอ้าวมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้เอาประตูมันไม่ยอมปิดไอ้เหี้ยกูกลัว
ไอ้เหี้ย
โอ้ my god ทำไมกูต้องโดน ตลอด โอเค กล้าหาญหน่อยฮึบ เปิดประตู ปัญหาคือกูวิ่งไม่ได้ มันเป็นข่าววงกตอีกแล้วเหรอวะ
เฮ้ยนู่นไปทางนู้นละมันเดินตรงไป
ทางนู้นแต่กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูอยู่ตำแหน่งไหน
อาร์มตอนที่อาร์มเกิดอาร์มเกิดตรงไหนอาร์มเกิดตรงห้องวงกลมใช่ปะ
ใช่
โอเคน่าจะน่าจะมาผิดทางละ
เหมือนมันจะเปิดประตูทิ้งไว้ไม่ได้ทุกที่นะ
นี่ไงอยู่ไหนอะอยู่ตรงห้องวงกลมปะ
อ๋อตอนนี้เราเดินเข้ามาลึกมากไม่รู้
จำทางออกได้ไหมจำทางออกได้ไหมเดินออกมาก่อนได้ไหม
ทางออก
เอ็งน่าจะไปทางนี้แน่เลย
เฮ้ยนี่นี่นี่เจอละเจอละ เสียงอะไร อะไรตามหลังกูหรือเปล่า
อาร์มอยู่ไหนวะ
เออมันไม่ใช่ว่ะ
อาร์มอยู่ไหนวะ
กูอยู่ในห้องแปลกๆที่ ยังไงอะเหมือนเหมือนบูชาสร้อยคออยู่ตรงกลางแล้วก็มีโซ่ล้อมเต็มไปหมด
แล้ว มันมีอะไรไหม
มันไม่มีอะไรเอ้ยมันมีสร้อยแต่ไม่รู้ว่าทำยังไง
ตอนตอนที่ ตอนที่เดินมาตรงห้องโถงกลางนี้เข้าซ้ายหรือขวา
จำไม่ได้
แย่แล้ว
<laughs> แย่แล้วเฮ้ย ปิดใช้งานได้คืออะไรวะ
มันมีผีสองตัวหรือเปล่า
เออว่ะเป็นไปได้นะอาจจะมีมากกว่านั้น
เฮ้ยห้องนี้มีประตูเปิดค้างแสดงว่ามึงมาห้องนี้แน่นอน
เฮ้ยปิดเพื่อหยิบสร้อยคอ อ๋อ
อุ้ย
ได้แล้ว item หนึ่งชิ้น
ตกใจ
ได้ item มาแล้วหนึ่งชิ้น ซึ่งเราจะต้องเอาไปใส่ในนั้นใช่ไหมมันไม่ได้มันไม่ได้เก็บแค่กะโหลกนี่หว่า
เหี้ยห้องนี้เปิดไม่ได้ไอสัตว์แม่งกดตีนกู
ชิบหายแล้วกูจะโดนไล่ไหมเนี่ย
มันต้องเก็บเก็บของสามอย่างแล้วก็หัวกะโหลกสามชิ้นเหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ย
อุ้ยโอ้โหตรงหน้ากูเลย
ทำไมโหดร้ายจังวะ
กูเห็น เฮ้ยมันเหมือนมันเป็นคนละตัวเลยอ่ะมันไม่เหมือนคนละตัวเดียวกันเลยอ่ะ
เฮ้ย ว้าว
ไอ้เหี้ย
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
กูรู้แล้วมึงอยู่ไหน กูได้ยินเสียง
กู กูโดนอีกแล้ว
กูได้ยินเสียงพอดีเลย กูเห็นพอดีเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูรู้แล้วมึงอยู่ทางไหนไอ้เหี้ย
แล้วแล้ว item กูอยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่ละ
สร้อยคอ เฮ้ยได้อยู่
เอ้ยมาห้องกลางเลี้ยวซ้ายอ่ะเปิดเปิดไฟเอา
อ๋อ เอาอย่างงี้ก็โกงได้ดิกูยอมตายเพื่อเอาของมาไว้เลยดิ
เปิดไฟเอาเปิดไฟ
ฮึบ
เปิดไฟ
ห้องห้องไหนห้องนี่เหรอ
เออ เอ้ยใช่เหรอเดี๋ยวลองลองลองดูรูปปั้นก่อน
ใช่เปล่า
หารูปปั้นให้เจอก่อน
รูปปั้น รูปปั้นรูปปั้นมันจะมีรูปปั้นอยู่ข้างๆใช่ไหมรูปปั้นรูปผู้หญิง
เออผู้หญิงนางฟ้า
นั่นปะ
เออแล้วแล้วเข้าเข้าทางซ้ายของรูปปั้นอ่ะ
เนี่ย เข้าทางซ้ายของรูปปั้น
เรียกวัวไปรับก็ได้
โอเค
มันทำระบบมาเหมือนใน Mimic เลยแบบเวลาเจอผีแล้วหน้ายืดเนี่ยไอ้อาร์มอยู่นี่อยู่ข้างหลังอ่ะ
โอเค
จะเข้าทางนี้ไหมหรือไปทางนู้น
แล้วแต่เลย
แต่ว่าทางนี้น่าจะ
อันนี้ก็โลกศีรษะ
น่าจะน่าจะน่าจะง่ายกว่านะ
ง่ายใช่ไหมเพราะว่าเราเจอมาแล้ว เออก็ว่าอยู่มันต้องทางนี้
ไม่ตอนแรกเราไปทางนี้
เออกูไปอีกทางเลยกูผิดทางเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้ยอ้าวใจเย็นใจเย็นประตูเปิดไม่ได้ประตูบานนั้นอะ
เออไม่ได้จะเปิดประตู เสียงเสียงมันมาจากทางไหนวะ
มาแล้ว มาจากทางนั้นแหละเดี๋ยวลองเดี๋ยวรอรอดู
เอ้ยปุ๊บ ยืนดูดูด้วยดูด้วยดูด้วยอยากเห็น
เสียงมาจากข้างหน้านี่แหละ จำได้มันจะมันจะโผล่มาจากทางทางแยกข้างหน้าที่เห็นอะ
โอเค ปุ่มวิ่งก็ไม่มียังจะห้าวอีกกูเนี่ย
จริง
<laughs> อุ๊ยจุ๊บ
เฮ้ยอาร์ม
ไหล
อยู่ในห้องเหรอ
ใช่มันมีประตูเปิดอยู่ตรงนี้
อยากไปด้วยอ่ะมีเสียงวะแถวนั้นอะ
ไม่มีไม่มี
เนี่ยมันมาทางนี้เว้ยมันมาทางนี้
เหรอ
เออมันมาทางนี้
เฮ้ยงั้นเราตรงไปเลยดิ
มึงจะต้องไปหามันทำไมแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวนี้รอก่อนรอก่อน เฮ้ยมันแหงนมองไว้เลยเหรอที่เห็นแหงนมองอะ
เอิ่มแล้ว
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยเราจะยืนอยู่เฉยอย่างนี้ไม่ได้
ใช่
ประตูข้างหน้าเปิดปะ
ลุย
วิ่งมา
เราจะวิ่งเข้าทุกประตู
ทำไมไม่วิ่งมาวะเพื่อน
แต่ถ้าไม่ปิดประตูแล้วมันจะหลอกเราได้ไหม
น่าจะหลอกได้นะเพราะว่าตัวมันสูงเท่าประตูเลยอะ
หรอ
เฮ้ยมาละ
<laughs> ปิดเลย
ได้ยินเสียงวะ
เออโห โอ้ ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
เสียง เสียงเดินเหมือนอัศวินจำเท้าอะ
ทางนู้นอะไปทางนู้นว่ามันเลี้ยวซ้ายไปอะ
ใช่เหรอ
เออมันตรงไปเลี้ยวซ้าย
งั้นเราก็ตรงไปเลี้ยวขวาใช่ไหม
มันจะมันจะแซงออกมาบอกวะ
อุ้ย โอเคมันมีซ้ายเราจะตรงไปใช่ไหม
เอา
อะไร
ตัดสินใจดีๆเพื่อน
<laughs>
เฮ้ยกูตรงแล้วไอ้เหี้ยติดยาวเลยเฮ้ยเปิดไม่ได้ประตูเปิดไม่ได้
โอ้ my god
เปิดเปิดได้เปิดประตูห้องนี้เปิดได้
อึ๊บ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 โอ้ย
วิ่งมา เฮ้ย ทำไมวิ่งไม่ได้วะเพื่อน
กูไม่มีปุ่มวิ่ง
เออวิ่งแล้ว
ไม่จริง
เฮ้ยข้างหน้ามันทางตันนะเนี่ย
ใช่เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยกลัวแม่งแม่งลึกไอ้เหี้ยดูทรงแล้วเนี่ย
มีมีมันเลี้ยวซ้ายอ้าวชิบหายละมันเป็นทางแบบเชื่อมกันนี่หว่า เดินลงไปจะเจอเฮียนั่นแน่เลย ประตูไม่มี
อุ้ยเจอละ
เฮ้ย อายเจอที่สองเหรอ
เออเฮ้ยห้องนี้ปลอดภัยแน่นอนเชื่อกู
ปิด ปิดคนละฝั่ง
อ๋อต้องต้องปิดเหรอ
ใช่ มันเหมือนเราจะจับไม่ได้นะถ้าจับแล้วโตยเอ้ยอันนี้ผมให้เกียรติคุณ แล้วก็ไปตายซะ
เอ้ยเกิน
<laughs> แล้วก็ไปใส่ <laughs> แน่ใจว่าห้องนี้ปลอดภัย
น่าจะปลอดภัยนะเว้ยห้องนี้ตามหลักแล้วอะ
เออมันเป็นห้องเก็บไอเทมนี่นะ
เห็นปะ มันเดินมาอยู่นะอ้าวมันเดินมาอ้าวอุ้ยไปแล้วไปแล้ว
เข้าประตูโอ้ยทำไมกูเข้าประตูไม่ได้
มันเข้า เอาไปแล้วมันไปแล้วเอามันไปแล้ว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 
แต่กูก็ลนจนเข้าประตูไม่ได้แล้วอะ
ไปแล้วเว้ยไปแล้ว ยาวเลยกูเดินยาวเลย
เราจะไม่ไปอีกทาง
บอก
ไม่
กลับแล้วกลับไปใส่ก่อนเฮีย
วิ่งเร็วจัง
เออวิ่งช้าไอ้เหี้ย
โดดเร็ว
รอแล้วเว้ยรอแล้ว
เฮ้ย เสียงเสียงเป็นประตู เอ้ากูเป็นประตูตีตัวเองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปอ่า
อ๋อคือตายเหรอ
ไม่ตาย
หลังเล่นมีแรกแรกแรกเลยเฮีย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเอามีแค่อย่างเดียวเองไอ้เหี้ยออกมา
โอเคกูออกมาแล้ว
มึงอยู่ไหนวะ
กูกำลังไปหามึงมาแล้ว
เออก็ต้องมาทางทางนี้แหละไอ้เหี้ยถ้าของอย่างเงี้ย
เออ หัวใจเต้นโลโลเลยแล้วเสียงพัดลมโคตรดังโอเคช่างมันเถอะอันนี้ต้องหาอะไรอะขวดเลือด
หายาก
ขวดที่มีเลือดอยู่ข้างใน
เหมือนท้องหน้าเราเปิดไม่ได้นะอาม
โอ้โห my god เดินเลย อึ๊บอึ๊บอุ้ยมันก็ตกใจ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันทางแยกรอแป๊บนึงขอขอขอตั้ง
โอ้แรงแยกอีกแล้ว
ขอตั้งสมาธิก่อน
โอ้ย
ขอตั้งสมาธิก่อน
ทางไหนจะดีกว่ามัน มันใช้ไม่ได้กับเกมไอ้เฮียดีนะขวาร้ายซ้ายดี
กูว่าต้องมีทางซ้ายไอ้เหี้ยต้องไปซ้าย
ซ้ายเลย
เออต้องไปทางซ้าย
โอเคได้เปิดประตู
อามไปเลย
โอ้ คุณก็เดินนำส
ไปเลยิอาม
คุณวิ่งได้คุณจะกลัวอะไรอ่ะ
มันมาแล้วไอ้เหี้ย
เออ ไหนวุ้ยวุ้ยวุ้ย
กูได้ยินเสียงอยู่
วุ้ยวุ้ยวุ้ยโอ้ยกูกดเข้าประตูอย่างจะไหวเลย
กูได้ยินเสียงเมื่อกี้กูได้ยินเสียง
โอ้ยระบบเดินกู
เอาไม่มาแล้วเหรอ
เออ โอเคมันอาจจะเดินรอเออ ไปอีกทางนะ มันอาจจะไปอีกทางแล้ว เสียงมันมาโอ้ยประตูไอ้เหี้ย
อย่าอย่าเข้ามาแล้วเว้ยอย่าเข้ามาแล้วเว้ย
กู โอ้ยกู โอ้ยกูเห็นขามันเลยเมื่อกี้เอ้ย
เมื่อกี้หน้ายืดแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
จำอย่างไวเลย
กูหน้ายืดเลยเมื่อกี้
โอ้
ไอ้เหี้ยมันอยู่มันดักอยู่ข้างหน้าเราอะ ปิดก่อน
เสียงเสียงดังเป็นลูกไป
เปล่าเปล่าเปล่า มันดักอยู่หน้าเราอะไอ้เหี้ย
โอเคมันไปแล้วมั้งเปิดนะ
หน้ายืดเลยกู ออกไปดิออกไปดิกูล็อกปิดประตูอยู่
เดี๋ยวนะมันไปทางไหนวะ แต่เสียงเมื่อกี้นี้มันได้เดินผ่านประตูปะ
มันเดินมาแล้วมันก็แบบเดินกลับอะ
จริงดิ
กูหน้ายืดเลยเมื่อกี้
ชิบหายแล้วไง ไอ้คำว่าเดินมาเดินกลับเดี๋ยวแม่ง ทางแยก
เอากูรออยู่นะเพื่อน
โอ้
ถ้าเกิดกูเดินไปแล้วมึงจะปิดประตูทันไหม
โอเคได้กูจะรอกูจะรออยู่ตรงประตู
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากไปเลยอ่ะมึงไหว
เดินไปด้วยกัน โอเค ซ้ายปะ เอ๊ะ ซ้ายนี่เรามาแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยเปิดประตูละไม่รู้อ่ะ
ใช่เรามาแล้วนี่เอ้ยหรือว่าไม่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 เราไปขวานี่หว่าที่แรกอะ
ใช่เหรอ เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้
มึงโคตรกล้าเลยเพื่อนมึงโคตรใจกล้าเลย
เราแบบทางข้าง
มึงเดินเข้ามาก่อนก็ได้นะเดินออกมาก่อนก็ได้นะเดินออก
ข้างหน้ามันมืดมากเลยอะ
เดินออกมาก่อนก็ได้นะเดินออกมาก่อนก็ได้ มันมาแล้วเอาเอาเอามันมาแล้ว
โอเค ว้าว กูเกลียดไอ้
มันเดินมันเดินมันเดินผ่านไปว่ะ
กูเกลียดไอ้เชี่ยเสาที่มันนูนๆออกมาจากกำแพงกูชอบเดินติดไอ้
เฮ้ยมึงมึงลองลองปิดประตูนะลองปิดประตูนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยเดินเดินมันเดินกลับมาโอเคกูรู้แล้วมันจะเดินเดินไปสุดตรงนู้นแล้วมันจะเดินกลับมา
แล้วเราจะทำยังไงต่อ
ไปดิรออะไรล่ะ
โอเค มันไปอีกฝั่งใช่ไหม
เฮ้ยกูเจอแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอ จริง เอ้ย ไม่น่าเชื่อ ตึงจัดนี่มันคืออะไรถุงเลือด
เอาเก็บเลย
เก็บแล้วไปเร็ว
กูวิ่งกูวิ่งกลับแล้วเจอกัน
วิ่ง วิ่งงั้นเหรอ วิ่งอย่างนั้นหรือ ว่าแต่เกมนี้ลื่นมากเลยนะยอมรับเลย สุดยอด แต่ปุ่มวิ่งกูไม่มีนี่แหละ จำทางได้ด้วยเว้ย
จำได้ดิมาทางไหนกูก็จำได้ดิ อ้าวมึงไปไหน
เชี่ยชิบหายแล้วกู
ไปทางนี้
ไอ้เหี้ย
มา มากูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
โอเคกูกลับมา เลยไปกันเลย
ไปเลยก็ได้
ไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยรอดแล้วเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เราจะได้ออกไป นี่เพิ่ง chapter หนึ่งเองนะ
ไอ้สัตว์เลย
ฮึบ อืม cutscene อืม ภาพสวยจัง แล้วไงต่อ
เอา ทำอะไรต่อ
เดินเข้าไปตรงกลางเหรอ
อ๋อเข้าไป ตรงติ
อ๋อ ใส่
ใส่เหี้ย
<laughs>
ใส่เหี้ย
ฆ่าตายเพื่อเข้าสู่อะไรอ่ะ ฉันจะทำให้คุณเสียใจ ไอ้เหี้ย เราทำอะไรผิดวะ
เราไปเราไปซื้อตั๋วเข้ามาไง
ความจริงที่ผิดพลาด ขอบคุณสำหรับการ
Thanks for playing chapter หนึ่ง part หนึ่ง
เล่นบทที่หนึ่งโอ้ย บทที่หนึ่งจบ
เป็น demo เอง
เฮ้ย
เป็นสนุกอยู่อ้าวแล้วเราจะไปไหนอ่ะ
เออ โอเค demo จบเพียงเท่านี้สินะ
แล้ว
ก็ ออกไป
ออกไงอ่ะ
<laughs>